สำหรับใครที่กำลังมองหาอพาร์ตเมนต์ราคาย่อมเยาวแถมเปิดใหม่นะคะ อยู่ในกรุงเทพเลยค่ะนุ่นแนะนำที่นี่เลยนะคะ ชื่อว่า The Corner ไฟว์ นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์เปิดใหม่ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะทุกคน พร้อมอำนวยสิ่งความสะดวกทุกอย่างไว้ในที่นี่หมดแล้วนะคะครบเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์ตู้เตียงโต๊ะทำงานนะคะ
มีให้
มีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะคะพัดลมมีแอร์เปิดใหม่ให้ด้วย
มี
อันนี้บอกได้เลยว่ามือหนึ่งแกะกล่องทั้งนั้นเลยที่เข้ามาอยู่ก่อนได้ใหม่ก่อนนะคะ
ไป
น้ำแรงไฟมาแบบดีเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำไม่ไหลไฟไม่มานะคะ ปกติที่นุชเคยอยู่มาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีที่ไหนที่จะมีซิงค์ล้างจานให้เลยคือเห็นไหมใหม่แกะกล่องมากเลยนะคะ ทุกคนยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ และห้องน้ำนะคะเจ้าของตกแต่งผนังสวยงามมากเลยนะคะ
Wow.
มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้สุขภัณฑ์ทุกอย่างก็คือใหม่มากเลยนะคะ ทุกคนทางเดินกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ
ทาง
ที่นี่มี ห้า ชั้นนะคะ ทุกคนระบบความปลอดภัยก็คือใช้คีย์การ์ดเข้ามาในตึกนะคะ บอกได้เลยว่าระบบความปลอดภัยคือดีมากเลยนะคะ
ว่า
มีกล้องวงจรปิดติดทั่วทุกมุมเลยนะคะ
แล้วจะบอกว่าเลยว่าทาง
ตึกของเราอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซักผ้าแบบออนไลน์สามารถสแกนได้ไม่ต้องไปแลกเหรียญให้ยุ่งยากเลย
เป็น แถมยังมีให้ทุกชั้นเลยนะคะ ไม่ต้องหิ้วตะกร้าเดินขึ้นเดินลงให้เหนื่อยเลยค่ะทุกคน
พิกัดอพาร์ตเมนต์เปิดใหม่นะคะ อยู่เพชรเกษม สี่สิบสอง บอกได้เลยว่าการเดินทางคือสะดวกสบายมากใกล้
อยู่
เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้มอสยามด้วยสำหรับใครที่เป็นนักศึกษานะคะ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์เลยจากนั้นนะคะก็ยังอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะ
นอกจาก
ไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางแคซีคอนบางแคนะคะตึกของเรานะคะมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมากค่ะ
และทาง
ไม่ว่าคุณจะมีรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ปลอดภัยหายห่วงเลยนะคะใครที่กำลังมองหาห้องพักอพาร์ตเมนต์ราคาย่อมเยาวแถมยังอยู่ในกรุงเทพให้รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
สำหรับ ด้วย
ห้องใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ช้าหมดอดเด้อ